สมัยก่อนเนี่ย นักปฏิบัติธรรมพระกรรมฐานนี้จะอดอยากมาก แล้วก็เป็นผลดีมาก คือกาแฟอะไรไม่มีกินหรอก ไปบิณฑบาตนี่ของหวานในกล้วยลูกใบหนึ่งนี่ก็โอ้ถือว่า ได้กินอิ่ม สมัยก่อนนะ เพราะบ้านนอกเนี่ยก็ใส่แต่ข้าวเหนียวบางทีเขาก็ทำน้ำพริกเอา ตำแจ่วอ่ะ ใส่บาตรให้ นะ เพราะคนอีสานเนี่ยเขาจะตามไปส่งอาหารทีหลังทีนี้ผ้าป่าเราเนี่ย อาจจะขึ้นไปอยู่บนเขาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ตามขึ้นไป นะ แต่มากจะมีแต่ข้าวเปล่าข้าวเหนียว มันก็เลย เหมาะ แก่การปฏิบัติคือ มันมีน้อยอ่ะมันไม่เป็นข้าศึกทุกวันนี้ข้าศึกมันเยอะมันเข้ามาทุกที่ทุกทางเห็นไหม พระที่เข้ามาบวชแล้วข้าศึกมัน